สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงในเดือนตุลาคมหุ้นกลุ่มไหนน่าสนใจนะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงกลุ่มหุ้นที่น่าสนใจนะครับ ประจำเดือน ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ด้วยความที่เมื่อวานนี้ก็เดี๋ยวขอแก้หน่อยนะละกันนะครับสำหรับคลิปเมื่อวานนี้ ที่ผมบอกว่าเออค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้ต่างชาติเนี่ย ก็จะไม่เอาเงินมาลงทุนในประเทศไทยอะไรแบบนี้ ขอแก้เป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือการที่ค่าเงินบาทมันอ่อนค่าเนี่ย ก็หมายความว่ามันมีการเอาเงินออกไปนะครับ ก็คือเหมือนกับว่ามันมีการแลกเป็นเงินสกุลดอลลาร์เนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับ พอมีการแลกเยอะขึ้น มันก็จะทำให้จำนวนเงินในการแลกในแต่ละเหรียญเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้ มันก็จะหมายความว่าตอนนี้ก็คือมันเอ่อเงินทุนต่างชาติเนี่ยเหมือนกับว่ามีการไหลออกไปอะไรแบบนี้นะครับ โอเคครับ ทีนี้เราเข้ามาที่คลิปเราดีกว่านะครับ ก็คือกลุ่มหุ้นที่น่าสนใจในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ มีกลุ่มไหนบ้างนะครับ สำหรับผมเองเนี่ยผมมองไปในส่วนของหุ้นในกลุ่มส่งออกนะครับ ด้วยความที่ค่าเงินบาทมันอ่อนค่านะครับ การที่เราส่งออกไปเนี่ยยังไงแล้วก็ได้เงินมาเยอะอยู่แล้วนะครับ มันจะมีกำไรในส่วนของค่าเงินที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง โดยที่กลุ่มส่งออกนะครับ มันก็จะมีการแบ่งแยกเป็นอีกในส่วนของกลุ่มธุรกิจกลุ่มอุตสาหกรรมมากมายนะครับ อย่างที่ผมพอรู้หน่อยเนี่ยก็จะมีในส่วนของกลุ่มเกษตรนะครับ อาทิเช่นหุ้น ซี พี เอฟ หุ้น ที ยู นะครับ อะไรพวกนี้เนาะ ที่เขามีการส่งออกสินค้าไปยังต่างประเทศอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อย่างหุ้นฮานะนะครับ เค ซี อี อะไรแบบนี้นะครับ ที่เขามีการส่งออกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ไปยังต่างประเทศนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของกลุ่มยานยนต์นะครับ อย่าง เอ เอช แล้วก็ แซด นะครับ อะไรแบบนี้นะครับ นี่ก็คือตัวอย่างของหุ้นในกลุ่มส่งออกนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะมีมากกว่านี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปค้นหาดูละกันนะ ต่อมาก็จะเป็นกลุ่มหุ้นที่ได้รับประโยชน์จากการปรับเกณฑ์นะครับ ในการคัดเลือกหุ้นเข้าดัชนีต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น set ห้าสิบ set หนึ่งร้อย อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเท่าที่ผมดูในรายละเอียดเนี่ย กลุ่มที่น่าจะได้รับประโยชน์ก็จะเป็นในส่วนของหุ้นในกลุ่มแบงค์นะครับ ซึ่งเข้าใจว่าตรงนี้เนี่ยก็มีหลายๆโบรกนะครับ เขาทำเป็นกราฟิกมาให้ดูอยู่ ลองไปค้นหาใน Google ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ หาลิงก์มาให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับ หุ้นที่ได้ประโยชน์จากการปรับเกณฑ์นะครับในการคัดเลือกหุ้นเข้าเซ็ตต่างๆนะครับอย่างไรก็ดีนะครับถึงแม้ว่าหุ้นในกลุ่มแบงก์เนี่ยจะได้รับประโยชน์จากการที่เขามีการปรับเปลี่ยนเกณฑ์ในการคัดเลือกหุ้นเข้าสู่ดัชนีต่างๆนะครับแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่าหุ้นในกลุ่มแบงก์เนี่ยราคาก็มีการปรับตัวขึ้นมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับ ช่วงนี้อาจจะต้องเป็นการ wait and see ไปก่อนนะครับรอสะสมช่วงที่ราคาหุ้นมีการย่อตัวอะไรแบบนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านะครับ กลุ่มสุดท้ายนะครับที่น่าสนใจนะสำหรับผมเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มโรงพยาบาลจากการที่ในช่วงที่ผ่านมานะครับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับก็ส่งผลให้หุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาเยอะกว่าเพื่อนเลยนะครับซึ่งพอในส่วนของโควิด สิบเก้า มันเริ่มซาซาลงแล้วนะครับแนวโน้มของผู้ติดเชื้อก็เริ่มลดลงนะครับมันก็เลยมีผลทำให้ราคาของหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยก็มีการลดลงนะครับมีการย่อลงมาจากแรงขายนะครับที่คนที่มีกำไรอยู่แล้วก็ทยอยขายออกมาอะไรแบบนี้นะครับซึ่งณตอนนี้ถ้าเราไปดูในส่วนของแนวโน้มทิศทางราคาของหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลนะครับราคาก็ปรับตัวลงมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับผมก็เลยมองว่าจังหวะนี้ก็น่าจะเป็นจังหวะที่ดีในการที่จะเข้าไปสะสมอะไรแบบนี้แล้วก็มีหลายๆตัวนะครับในกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยที่ค่า พี อี ก็ค่อนข้างต่ำพอสมควรนะครับถือว่าน่าสนใจนะครับต่ำในที่นี้อาจจะเกิดจากการที่ว่าในช่วงสองไตรมาสที่ผ่านมานะครับไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองเนี่ยกำไรของตัวโรงพยาบาลนะครับมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็เลยมีผลทำให้ อพอเอามาคิดกันแล้วเนี่ย ค่า พี อี ของตัวบริษัทก็เลยลดลงนะครับซึ่งผมมองว่าในปีนี้เนี่ยยังไงกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยกำไรของตัวบริษัทก็น่าจะเติบโตขึ้นอยู่แล้วนะครับจากในส่วนของการแพร่ระบาดบ้างจากในส่วนของผู้ที่ไปใช้บริการในเรื่องของการตรวจของการฉีดวัคซีนอะไรแบบนี้นะครับก็ยังมองว่ากลุ่มโรงพยาบาลก็ยังน่าสนใจอยู่นั่นเองนะครับ โอเคครับก็มีสามกลุ่มประมาณนี้นะครับก็จะมีในส่วนของกลุ่มส่งออกกลุ่มที่รับประโยชน์จากการที่เขามีการปรับเกณฑ์ในการคัดเลือกหุ้นเข้าดัชนีต่างๆนะครับแล้วก็หุ้นในกลุ่มโรงพยาบาล หลักๆเลยจะเป็นในส่วนของหุ้นในกลุ่มส่งออกนะครับที่ในเดือนนี้เนี่ยผมคิดว่ากลุ่มนี้น่าจะมานะครับสำหรับหุ้นในกลุ่มส่งออก อย่างไรก็ดีก็ต้องไปพิจารณาด้วยนะครับสำหรับบางหุ้นนะครับบางหุ้นเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มที่เป็นขาลงอยู่อะไรแบบนี้ก็อาจจะต้องไปพิจารณาตรงนั้นด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ พูดถึงเมื่อวานหน่อยละกันเนาะ ก็รู้สึกเสียวๆอยู่พอสมควรนะครับ ก็คือภาพรวมของตลาดหุ้นเมื่อวานเนี่ยดัชนีเซ็ตนะครับ หลุดตรงบริเวณ หนึ่งพันหกร้อย จุดลงมานะครับ แต่สุดท้ายเขาก็สามารถขึ้นไปยืนเหนือตรงบริเวณ หนึ่งพันหกร้อย จุดได้ ก็สั่นๆอยู่พอสมควรเหมือนกันเนาะ แต่ว่าก็ยังไม่มีการสร้าง นิวโล นะครับ ในรอบนี้ ก็เอาเป็นว่าก็มา wait and see ดูก่อนละกันนะครับ มันยังคลุมเครืออยู่นะครับ ว่าจะลงหรือว่าจะขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างวัดใจอยู่พอสมควรนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงเนาะ ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ